มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะหวานสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ตอนนี้พวกเราก็ได้ข่าวแล้วเนาะว่าผลงานของเฉิงอี้นะคะ เรื่อง 2 เมือง 15 วันนะคะ ก็ใกล้ที่จะ on air แล้วนะคะ ส่วนชื่อที่เป็นแบบ Official ทางการเนี่ยเรา รออีกทีแล้วกันค่ะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะ ด้วยความที่ละครของเฉิงอี้เนี่ยมีนวนิยายต้นฉบับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น IP ดังในประเทศจีนนะคะ เรื่องที่ on air ไปแล้วเนาะสู่ภูผามหาสมุทรนะคะ ก็จบไปเมื่อปี 2025 ก็หลาย ๆ ท่านก็ชอบกัน เพียงแต่ว่าก็ติเตียนกันเรื่องของตอนจบนะคะ เพราะว่า 3 ร่างของพระเอกของพวกเราอะเฉิงอี้อะไม่รอดเลยไม่รอดเลยสักร่าง ซึ่งก็จบแหวกแนวนะคะ ไปกว่าในนวนิยายต้นฉบับซะอีกนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอย่างไรก็ตามเขาก็บอกแล้วเนาะเขาได้ถ่ายทำตอนจบไว้ 2 เวอร์ชันก็คงจะโอเค เลือกเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันแปลกๆ เพื่อจะคืนกำไรให้กับผู้ชมจะได้ไม่เหมือนในนิยายต้นฉบับอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาสังเกตกันว่า ด้วยความที่แบบมีคนสนใจเยอะเป็นผลงานของเฉิงอี้ด้วยอะไรด้วย อย่างเรื่อง2เมือง 15 วันเนี่ยก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรปกติแล้วเขาก็คาดหมายกันว่าน่าจะมีใน CCTV ใช่ไหมคะ เพราะว่า CCTV ก็จะคัดเลือกซีรีส์ที่มีคุณภาพอะไรเงี้ยไปลง แต่ทีนี้เขาสังเกตกันว่า เอ๊ะทำไมเรื่อง2เมือง 15 วันที่แบบเป็นอีกเรื่องหนึ่งของเฉิงอี้ที่พร้อมแล้ว ที่จะ on air เนี่ยนะทำไมถึงไม่ปรากฏนะในรายการชื่อที่มีอยู่ใน list ของโปรเจกต์ซีรีส์ที่จะ on air ใน CCTV นั่นเองค่ะ นี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาบอกว่า มีเนื้อข่าวที่จีนบอกว่าอาจจะแบบเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดการตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีว่าโปรแกรมของทาง CCTV นั้นจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะจากมุมมองนะคะของนักวิจารณ์จีนเนี่ยค่ะเขาให้เหตุผลว่า 2 เมือง 15 วันนะคะ เรื่องนี้มันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือมันจะมีเรื่องราวมีคุณเฉิงอี้แน่นอน แล้วก็มีทีมงานที่ดี แล้วก็ผู้กำกับเองคุณจางลี่นะคะก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงค่ะ โดยที่ถ้าพูดถึงชื่อจางลี่ก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากนักนะคะ ส่วนพอพูดถึงพระเอกเฉิงอี้เงี้ยก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนัก เพราะว่าเป็นตัวดึงดูดผู้ชมอยู่แล้วแล้วก็ได้รับการพิสูจน์มาอย่างต่อเนื่องบน CCTV 8 อยู่แล้วนะคะโดยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดทั้งไม่ว่าจะเอามาลงในช่วง prime time คือช่วงเย็นนะคะช่วงมืดๆหรือว่าจะลงในช่วงบ่ายก็ประสบความสำเร็จอยู่ดีนะคะ ทีนี้ค่ะ ผู้เขียนนะคะนวนิยายคุณหมาป้อยงเนี่ยนะคะผลงานของเขา มักจะมีความซับซ้อนทางวัฒนธรรมค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นด้านสุนทรียศาสตร์ ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ แล้วก็การดัดแปลงนวนิยายนะคะของท่านผู้เขียนหมาป้อยงเป็นบทละครโทรทัศน์นั้น ส่วนใหญ่นะคะคนจะสนใจแล้วก็เข้าไปดูเนาะก็จะทำลายสถิติจำนวนผู้ชมของ CCTV 8 นะคะมาเรื่อยๆเลยค่ะทีนี้ก็เขาก็เลยตั้งความหวังด้วยเช่นเดียวกันเนาะ2เมือง 15 วันว่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่เนี่ย มันก็มีความอิงประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรวจสอบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องราวจะเป็นสมัยที่มีคลองนะคลองใหญ่ๆ ก็ราชวงศ์หมิงนะคะสำหรับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นฉากหลังของนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยก็มีนวนิยายหลายเรื่องที่ใช้ธีมของ background เป็นราชวงศ์หมิงด้วยอะไรด้วยค่ะ ทีนี้พอ เขาก็ต้องเอาไปเนาะเปรียบเทียบเรื่องราวของลิขสิทธิ์ของอะไรนะคะก็การ ทำมาเป็นบทละครการตัดเรื่องราวของการดำเนินเรื่อง แล้วก็การสร้างแนวกรอบใหม่ปัจจุบันนะคะเขาบอกว่ามันจะต้องพูดถึงเรื่องการตัดทอนด้วย เพราะมันมีเรื่องราวของงบประมาณของอะไร แล้วก็ที่สำคัญข้อมูลในเรื่องของการขนส่งทางน้ำนะคะครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วเขาบอกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่อง2เมือง15วันเนี่ยสามารถยึดตามนวนิยายต้นฉบับของคุณหม่าป้อยงได้ การถ่ายทำตามคลองใหญ่แล้วก็สร้างฉากทางประวัติศาสตร์ที่สมจริงมากมายเนี่ยคุณค่านะคะของซีรีส์เรื่องนี้ก็จะมหาศาลเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการจำลองภาพลักษณ์โบราณของคลองใหญ่เนาะปักกิ่งหางโจวเงี้ยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยการที่ซีรีส์เรื่องนี้จะได้ออกอากาศที่ช่อง CCTV นั้นก็จะถือว่าสมเหตุสมผลค่ะทางเลือกที่รองลงมานะคะ ด้วยจากตอนนี้ ชื่อของซีรีส์เรื่องนี้ยังไม่ขึ้นที่โปรแกรม on air ของ CCTV เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ ซีรีส์เรื่องนี้มันควรจะได้ on air ทางภาคของทีวีด้วยก็คือ Satellite นะคะเขาก็มองว่าอาจจะแบบถ้าไม่ได้ลงที่ CCTV จริงๆ ก็ขอให้ได้ลงที่อย่างน้อยเจียงซูเนาะ Satellite TV หรือไม่ก็เบจิงทีวีหรือไม่ก็ซานตงทีวีก็คือขอให้ได้ลงทีวีด้วย ไม่เฉพาะแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์อย่างเดียวนะคะ แม้กระทั่งทางเหอเป่ยทีวีเองนะคะก็ได้รับการพูดถึงเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างคือมีคนเนี่ยโดยเฉพาะชาวเน็ตแล้วก็นักวิจารณ์ซีรีส์เนาะเขาก็บอกว่าถ้า base ตามอ้างอิงตามนวนิยายต้นฉบับเนี่ยเรื่องนี้ควรจะเป็นเรื่องที่แบบให้ประชาชนของจีนได้รู้เนาะถึงความยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษ ว่าพวกเขาคิดมีแนวคิดยังไง พอมีปัญหาแล้วพวกเขาค่อยๆนะคะสร้างคลองสร้างอะไรเงี้ยเพื่อมาบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรแล้วก็ช่วยเรื่องของการเกษตรโน่นนี่แล้วก็การคมนาคมได้อย่างไรนะคะเอาละค่ะสำหรับแฟนละครนะคะเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลว่า ซีรีส์เรื่องนี้นั้นจะออกอากาศทางแพลตฟอร์มโทรทัศน์ดาวเทียมไหนนะคะ เพราะอย่างไรก็ตาม on air ที่ iQIYI อย่างแน่นอนค่ะ ในประเทศไทยเอง เราก็ดูผ่าน iQIYI Thailand นะคะ คือเรื่องนี้ก็ทางนายทุนเนาะจาก iQIYI ก็ลงทุนเยอะมากเลย แล้วก็เขาเชื่อมั่นในตัวของเฉิงอี้นะคะ ว่าเฉิงอี้จะเป็นผู้ดึงดูดโฆษณาเข้ามานะคะ ในขณะที่ซีรีส์นี้ on air ซึ่งจะทำให้ทางนายทุนก็คือทาง iQIYI เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะซีรีส์ของคุณเฉิงอี้นั้นจะมีแบรนด์เนาะมีแบบบริษัทของโฆษณามาต่อแถวอย่างคับคั่งอยู่แล้วอะนะคะก็ <laughs> ณจุดนี้ก็เป็นความมั่นใจนะของนักลงทุนนะคะ งานวรรณกรรมนะคะแล้วก็ละคร ทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาสร้างก็ควรจะมีแก่นมีไฮไลท์มานะคะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ จากการยึดมั่นของปัญญาชนจีนในเรื่องซึ่งแน่นอนนะคะ วรรณกรรมถ่ายทอดวิถีค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีนักวิจารณ์ชื่อดังหลายคนเลยนะคะ ของประเทศจีน ก็ได้กล่าวถึงเขาเรียกว่าอะไรดีอะทีมงานสร้างระดับกลางนะคะ ทีมหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นเพียงก้อนมูลาที่มันวาวอยู่บนพื้นผิว แต่ว่าเป็นซุปไข่มุกหยกแล้วก็หยกขาว คือเขาเปรียบเทียบไงว่าบางทีมงานนะคะ คือรายชื่อดีหมดเลย แต่ว่าเราก็ได้นิวนิยายต้นฉบับที่แบบชื่อดังด้วย แต่ก็เวลาที่เอามาดัดแปลง เป็นบทละครแล้วเนาะทำแล้วเหมือนมูลาเลยอะไรเงี้ย แบบให้ความสำคัญกับความฉับฉวย แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับแก่นแท้ของเรื่อง ก็คือแบบ ควรจะรู้วิธีถ่ายทอด เพราะว่าขาดวิถีของแก่นเรื่องมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับไม่มีเวลาที่จะเขียนบทละครที่ดีออกมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีเรื่องราว ของการยกตัวอย่างเพื่อนๆ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ ก็ไปกระทบกับคุณอี้เจิ้งเขา เพราะว่าเขาพูดถึงนักวิจารณ์ท่านนั้นพูดถึงการพิธีชงชาจีนอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งกำลัง on air อยู่ตอนนี้ใช่ไหมของคุณอี้เจิ้งอะค่ะ เรื่องเจ็ดจำนงแห่งเกียรติยศเขาบอกว่าโอ๊ยแต่แล้วนะคะ แค่ใส่มาเป็นชื่อแต่ว่าผิวเผินมากสำหรับการจะโชว์ศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของการชงชาหรืออะไรก็ว่าไป ไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจได้ คือการมองซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ย คือ <laughs> มองซีรีส์เรื่องหนึ่ง ซึ่งมีผลงานนวนิยายต้นฉบับที่มันดังเนี่ยนะคะ นักวิจารณ์เขาก็มองได้หลายๆแง่มุมใช่ไหม ส่วนทางด้านของผู้ผลิตเองเขาก็อาจจะมองในแง่ของความง่ายในการถ่ายทำ แล้วก็เขาก็คงคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาก็บอกว่านักเขียนบทเองก็ควรจะมีทักษะเนาะ แล้วก็เข้าใจ เข้าใจในงานนิยายต้นฉบับด้วยนะคะเพื่อที่จะเอามาเขียน แล้วก็โดยเฉพาะนวนิยายต้นฉบับที่มีการอ้างถึงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะคะก็ยิ่งต้องมีความรู้อย่างน้อยพื้นฐานสำหรับเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ที่จริงจังอีกด้วยนั่นเองค่ะ อย่างในเรื่องใหม่ของคุณเฉิงอี้นะคะ2เมือง15วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของแบบคุณเฉิงอี้เนี่ยท่านเป็นองค์รัชทายาทในเรื่อง แต่ว่าในช่วงที่องค์จักรพรรดิแห่งต้าหมิงสวรรคตเนี่ยนะคะทางด้านองค์รัชทายาทนั้นไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวงไปอยู่ที่หนานจิงอะไรเงี้ยก็ต้องถูกเรียกตัวอย่างเร่งด่วนเพื่อให้กลับมาเมืองหลวงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยบันทึกทางประวัติศาสตร์เว้นช่องว่างเอาไว้ก็คือ ไม่ได้บันทึกว่าองค์รัชทายาทเสด็จกลับเมืองหลวงได้อย่างไรค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะนักแต่งนวนิยายอย่างคุณหมาปอยงเนี่ยได้มาเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้น ผ่านการอ่านเก็บข้อมูลของเขามานะคะข้อมูลทางประวัติศาสตร์ราชวงศ์หมิง ซึ่งใช้คำว่าทำให้เป็นไปได้นะคะที่ทางด้านองค์รัชทายาทในตอนนั้นเนี่ยจะเดินทางตามเส้นทางของคลองใหญ่อะค่ะกลับเข้าเมืองหลวงนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องนะคะของคุณหมาปอยงก็ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่จินตนาการทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ค่ะแก่นแท้ของการเล่าเรื่องของคุณหมาปอยงก็คือเม่งจือนะคะคือพูดง่ายๆก็คือคำกล่าวของเม่งจือค่ะที่ว่าประชาชนสำคัญที่สุด รัฐสำคัญรองลงมาแล้วก็ผู้ปกครองนั้นสำคัญน้อยที่สุดค่ะเป็นหลักการของการเขียนนวนิยายเรื่องนี้นะคะ การเดินทางขององค์รัชทายาทไปตามเส้นทางคลองใหญ่ เผยให้เห็นความยากลำบากของประชาชนโดยทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับการเสด็จพระบาที่นั่งส่วนพระองค์ขององค์คังซีไงออกไปดูท่องใต้หล้า ไปดูความเป็นอยู่ของประชาชนของท่านนะคะ การใช้คำพูดแล้วก็หลักของเม่งจือเนี่ยเป็นแก่นหลักของเรื่องราวก็เป็นสิ่งที่มีความซับซ้อนมากเลยนะคะ เป็นจุดสูงสุดของวรรณกรรมที่ถ่ายทอดวิถีออกมาค่ะ ดังนั้นนะคะโอ้โหเฉิงอี้เองก็เลยเรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งนะคะได้รับบทบาทดีเยี่ยมขนาดนี้ ใครก็ตามนะคะที่พูดด้วยความจริงใจก็คงจะอดไม่ได้นะคะที่จะต้องดูเรื่องนี้ดูผลงาน <laughs> ฝีมือของเฉิงอี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็มาพูดถึงความท้าทายในการถ่ายทำแล้วก็การผลิตกันบ้างค่ะ จากข่าวที่ออกมาเนาะก็เรียกได้ว่าเขาไม่ถึงกับยึดกับนวนิยายต้นฉบับนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีเรื่องราวที่เดินเส้นเรื่องนะคะ คือการเดินทางขององค์รัชทายาทที่ต้องเดินทางตามเส้นทางของคลองใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ อะไรนะส่วนของคลองใหญ่มันก็จะมีเหอเป่ยด้วยอะไรด้วยแล้วก็นอกเหนือจากเส้นทางคลองหลักในเหอเป่ยแล้วยังมีทางน้ำเสริมอีกหลายสายนะคะอย่างเช่นแม่น้ำที่กำเนิดจากบริเวณหันตันแล้วก็ชิงไทยในเทือกเขาไทหวงอะไรประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นบรรยากาศนะคะแล้วก็ช่วงของทศวรรษถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนาะมันก็เหมือนกับแบบมีคนเขาพูดถึงว่าในอดีตเนี่ยอย่างหันตานนะคะเคยมีเส้นทางเดินเรือโดยตรงระหว่างซางโจวซิงเซียนแล้วก็เทียนจินด้วยเรือในคลองใหญ่ยังคงสามารถเดินทางไปยังเทียนจินแล้วก็ถงโจวผ่านบริเวณเฮยหลงกังโอ้ยมีแต่ความรู้ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆพวกเราคนนอกประเทศจีนเนาะพวกเราก็จะได้รู้ไปด้วยนะคะว่าตกลงแล้วเส้นทางการเดินทางออกสู่ทะเลของเขาที่ทำให้จีนได้ไปแบบทวีปโน้นทวีปนี้เขาเดินเส้นทางเรือไปทางไหนบ้างค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการถ่ายทำเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ามีการสร้างเนาะมีการสร้างส่วนใต้ส่วนเหนือของคลองใหญ่ขึ้นมาด้วยเพื่อจำลองฉากในประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรอดูถึงความเนาะความยิ่งใหญ่ไม่รู้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะตอนนี้มีแต่คนตั้งความหวังไง <laughs> นวนิยายก็ยิ่งใหญ่อิงประวัติศาสตร์ด้วยของคุณหมาปอยงแล้วก็ทุกคนอยากให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จนะคะถ้าบทมันไม่อ่อมมากมันก็คงจะต้องประสบความสำเร็จเพราะว่าองค์ประกอบทั้งหลายมันดีมากเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็ลุ้นอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ย CCTV อ่ะจะเอาเรื่องนี้ไป on air นะคะที่สถานีโทรทัศน์ของเขาหรือเปล่า CCTV เป็นช่องสถานีโทรทัศน์ของรัฐนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่โดนคัดไปลงที่ช่องนี้ก็หมายความว่ามันจะต้องช่วยสร้าง บวกๆอ่ะความที่เป็นทัศนคติที่ดีความรู้ที่ดีให้กับประชาชนในประเทศจีนของเขานะคะเราก็ลุ้นกันต่อไปนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ